ไปวาดไว้ทั้งหมดเด้อ
อเล็ก
ไม่ใช่อันแรกหรอกอันสุดท้ายเลย นี่คืออันสุดท้าย
อเล็ก
อันสุดท้าย
อเล็ก
อันนี้ทำอันสุดท้าย
อเล็ก
มาเดี๋ยวเปิดให้ดู
อานุเปิด hotspot
และนี่คืออีกอัน
โทรศัพท์อนุอยู่ที่บ้านนะตัง ไป เริ่มแต่มันคนละไล่ Turn back แต่ turn back turn back ตอนนี้เขาอัปเดตใหม่
ตุ้ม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 ตีตุ้มตุ้มชิงชิงชิงตุ้ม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 ชิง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  ปุ้มมันตีตุ้ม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 ติ้ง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  ตุ้ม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 ผลพลังพิเศษ ข้าก็เป็นแล้วขายแล้ว ไม่ตายก็รู้เรื่อง
เออ แต่วิ่งวิ่ง แต่วิ่งวิ่ง
เขียนวิ่ง แล้วนี่คือภาพที่6นี่คือภาพที่6ละมั้ง อันนี้เร็วสุด เพราะภาพแม่งดูดีอยู่ แล้วนี่
แต่เมื่อคุณลงมัดทำลาย
ออเรน
อันนี้ ทำลายเคส นี่ไม่ใช้ไฟฉายยักษ์แค่สองมันหรอ
แรด
แต่ถ้าเต้ส่องตลอดมันก็จะเดินช้าตลอดนะ
เอาไปใส่ชุปเปอร์ยักษ์ พามพามพาม วางระเบิดเลย
เป็นฉัน
โคตรโคตรใหญ่ มันก็
คือว่าเต้เปิดไม่ติดเด้อ
อ๋อลืมใส่ถ่านเปิดถ่าน
เต้เปิดไม่ติดอยู่ดี แต่เต้เปิดไม่ติดอยู่ดีแล้วเต้ก็เห็นปีศาจเดินค้าง
เพราะอะไร
คุณโดนเตะออก
ในลึกหนึ่งขีด
เปิดฮอตสปอตโอเค เด้ ดูคลิปอาตังไว้ คลิปเทคไมอาย
แค่นี้ก็จบ